เฮ้ยไอสัตว์เจ็บนั่นน่ะ อุ้ยอะไรวะ โอ้ยระเบิด โอ้โหโอ้โหโอ้โหตักพี่โดนท็อกซิกพี่โดนย้ำศพ
เรียบร้อยรถถังระเบิดพี่โอเค
วิ่งวิ่งเร็วจังวะตัก
เฮ้ยตึกถล่มอย่าเพิ่ง please ไปแล้วสองอ่า
เอาตาย
เรียบร้อย มันเก็บแสงไหมแต่มันไม่เก็บกระสุนหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เก็บกระสุนก็ถูกแล้วไอ้สัตว์เก็บกระสุนจริงๆโดนไหม
<laughs> โอเค อุ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ลงไปเฉยๆแล้วพี่ใช่ว่าพี่จะใช้ ส่วนมากพี่คือ
โอ้ย double ลุก double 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 ระเบิดเลยโอ้เฮ้ยโอ้ยเหี้ยสไน ก็ว่าน่าจะอย่างนั้นนะ
อุ้ยเฮียแลกกันอุ้ยอุ้ยแลกกันคนละนัดไม่น่าเชื่อกูรอดมันตายว่ะไม่อยากจะเชื่อ
ไป สวยพี่สวย ทำไม เอ ยู จี มันไม่มีแบบพานท้ายนะเอ้ยไม่ใช่พานท้ายดิพานรอง ไป
ไอ้เฮียบาดเบิร์ดเลยสักสิบตัวไอ้สัตว์ยิงไม่โดนเลย
ไป แน่นอน ตาย ตาย
เอ้าไอ้สัตว์เคมอ
อ้าวเรียบร้อย
โอ้ทันไหมล่ะ
อุ้ยเหี้ยอุ้ย อุ้ยถ้าเป็นร้อยนัดนี่หวานหมูเลยตรงนี้ โอ้โหพีพีสองพันทนมาทุกอย่าง
ไอ้สัตว์มีหน้า
ทนมาทุกอย่าง อืมเปิดมาก็ใส่หน้ากันเลย
เออพี่อยากได้อุปกรณ์
โอเค โอเคโดนระเบิด ไป ตายโอเค ต้องวิ่งขึ้นไปตรงนี้แล้วก็หันขวา ไอ้น้องอะไรกันเนี่ย เฮ้ยรถมัน เรียบร้อย อยู่ดีๆมันก็ปิ้ง อะไรก็ไม่รู้
โอ้โหทีมมันรถถังเลยวะ
เอ๊ะ โอเค โอเค โอ้ยพวกนี้มันมาซุ่มกันอยู่ตรงนี้นี่เอง
เต็มเลยเต็มเลย
ไหนไหนไหน อ๋ออ๋อโอเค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  ตาย โดน โดน
เฮ้ยนี่ไงตักเต็มเลย
โอ้ my god อะ ตาย
เหี้ยยิงไม่โดนเอ้าไอ้เหี้ยใครมาวะ ยิงไอ้ควยเลยขึ้นไปข้างบนเลย
อืม
เดี๋ยวเอาเอาเอาขาตั้งออกขาตั้งไหม เออมันไม่เห็นมึงเดี๋ยวกูก็ไปเกิดตรงมึงเลยไงไอ้สัตว์เกิดไม่ได้ด้วยเดี๋ยวกูเกิดตรงมึงเลย เอ้ามันไม่เห็นมึงได้ไงวะ
อ่า
เฮ้ยอะไรยิงตูดกูวะตักตักหลังเข้า
อันนึงเนี่ย
ระวังนะมึงระวังนะมึงรถถังรถถังรถถัง อ๋อตักเออเดี๋ยวพี่เกิดตรงมึงเลยแล้วกัน
โอเค
ไอ้อะโคตรเนียน
โคตรเนียน
ไอ้เหี้ยรถถังว่ะอย่าไปยิงมันรถถังอย่าไปสนใจ
ชิวๆไป
เหี้ยไม่โดนเฉยเลย โอเคหัวแตก
อุ้ยโดนเกาะ อ๋อเฮดช็อต แม่คูณสี่เนี่ยมันดีจริงๆไหม
มีแสงไง
อืม เล่นมือเดียวก็สบายเนี่ย ชิวไหวชิว ไหวชิวนะไหวชิว
ไม่ค่อยดูเลยว่ะ อะไร
ไอ้น้องไอ้น้องมึงคิดว่ามึงเก่งคนเดียวเหรอไอ้สัตว์ปืนกลนะฮะ มึงไกลตัวด้วยไอ้เหี้ย
มันจะตายแต่ละไอ้สัส
อืม อุ้ย สวย นอนอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย ไป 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 เออ ตาย
Find me right now, bro. I'm gonna touch your dad. No, me, no, revive me.
โอ้ หลัง ยี่สิบกว่าตัว อ้าว กูได้คิวได้ไงเนี่ย เรียบร้อย อืม เรียบร้อย โอเค กี่ตัวแล้ววะ ไปได้หนึ่งศพ ไปได้สองศพ อ่าล่วงไปตายซะหนึ่งศพ เฮ้ยยังไม่โดนเลย โอ้โห ปืนมึงแม่ง ยิงโคตรยากเลย โอเค คงต้องจบแค่นี้ซะนะ